สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ มามาแซ่บๆนำกันกับต้มปลา ต้มปลาใส่ผักขะแยงครับ นะผู้ใดสิกินนำกันมามาครับแซ่บๆด้วยกันครับผมเนี่ยผักขะแยง ต้มปลาใส่ผักขะแยงครับ เคยกินบ่ผักขะแยง อืมสุดยอดพี่น้อง สุดยอดแห่งความแซ่บ มามา แซ่บๆด้วยกันครับ ว่ามันสิได้กินง่ายๆนะครับพี่น้องผักขะแยงนะ แต่ว่าเสมือนบ่คือแต่ละว่ามันเขาปลูกเอาเนาะผักขะแยงปลูกเนาะพี่น้อง มาครับแซ่บๆนำกัน เช้ามื้อนี้ครับ ปั๊มก๊าซ ถนนถนนเส้นนี้ถนนกาญจนาครับ จะออกพระรามสองครับเป็นไง เลยสำนักงานเขตมาครับเลยโรงเรียนอนุบาลเด่นล่ามาครับ แซ่บๆเหมือนกันครับเช้ามื้อนี้ครับต้มปลาใส่ผักกะแยง เด็ดๆพี่น้อง นะ อืม สุดยอดครับ ต้องแซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ ต้มปลามีตอนยังไงพี่น้องเมื่อไหร่ต้มพุงปลาปลาช่อนครับ ใส่ผักขะแยงครับพี่น้อง เช้าวันนี้ครับ อร่อย มาแซ่บๆด้วยกันครับมจเก้าหนึ่งบริการเพื่อไทยครับ เอาพี่น้องแซ่บๆนำกัน คลิปนี้เอาทำอยู่แล้วพี่น้อง คำใดว่าจะใดบ่สุภาพขอสุขออภัยด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ